ที่จริงรถลุงเนี่ยมาถึงก่อนถ้าไอ้หนูมึงเบรกสักนิดนึงมีน้ำใจใส่เข้าไปหน่อยนะก็จะไม่เกิดเหตุขึ้นถามว่าคุณลุงเนี่ยขับรถประมาทหน้าหวาดเสียวก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือเปล่าไม่นะครับแต่คุณลุงเนี่ยไม่ได้ใช้สัญญาณไฟเลี้ยวขวาเพื่อจะเบี่ยงเลนจากซ้ายมาขวาเห็นเขาบีบแตรไล่และขับปาดซ้ายปาดขวา ลุงแกก็พยายามหนีครับเพราะตัวเองยังไม่รู้ว่าเราไม่ได้ชนอะไรกับใคร นะครับ แค่ขับปาดเขา จะเบี่ยงเลนมาหน่อยและไอ้นี่มันไปชนมันเองอะแท่ง barrier นะครับ เขาเลยไม่รู้แล้วถ้าพ่อของไอ้หนุ่มคนนี้แก่กว่าผบ.ตร.เขาก็จะเรียกอาเพื่อเพิ่ม power ให้ตัวเองอะว่าอากูนี่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมันทำให้ร้อยเวรกับตำรวจหวั่นไหวครับยิ่งมีเสียงทางโทรศัพท์มาเฮ้ยฝากดูหน่อยนะหลานผมเองลูกเพื่อนผมเองลูกพวกผมเองถ้าไม่เป็นข่าวนะตำรวจอาจจะเจรจาว่าตะลุงเลยลุงไปขับรถปาดหน้าเขาไอ้ห่าเขาชนแท่ง barrier แล้วยังไม่นั่นอีกหนีมีความผิดนะขับรถเฉี่ยวชนผู้อื่นทำให้ทรัพย์สินเสียหายและหลบหนีกว่าเขาจะสกัดจับกุมลุงได้ลุงนี่ตายเลยแต่หลังจากไล่ล่ากันเนี่ย ไอ้หนุ่มเอ้ย หนูผิดลูกเป็นเจตนาคุณแล้วนี่ผิดข้อหานี้แล้วนะหนูไม่ใช่ประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ สาหัสนะครับอันนี้ คุณตั้งใจจะไปเข้าองค์ประกอบข้อหาพยายามฆ่าก็ได้ตำรวจอย่าเพิ่งไปปากเร็ว บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ ยังไงก็ไม่ใช่อุบัติเหตุครับใครช่วยนะ ตำรวจท่านใดช่วยนะ ซวยซวยซวยแน่แน่ ขับรถ BMW ออกมาจากด่านนะครับ ด่านเก็บเงินนะครับ แล้วก็มีลุงกับป้า ไอ้จาก4เลนเนี่ยเขามาบีบเหลือ2เลนนะครับเลนที่มุมขวาสุดเนี่ยมันเขียนเส้นให้ไปชนเกาะกลางเลยนะแม่ไอ้เจ้าหน้าที่ ใครถูกใครผิด จุดนี้ก่อนนะครับ กฎหมายเขาบอกว่า เมื่อถึงทางร่วมทางแยกหรือในวงเวียนเนี่ยนะครับถ้าเราขับรถเข้าไปวงเวียน จะต้อง ให้รถในวงเวียนเนี่ยไปก่อนนะครับ แต่กรณีนี้เป็นทางร่วมเพราะว่าจาก4เลนบีบมาเหลือ2เลน ต้องพึงใช้ความระมัดระวัง ผู้ที่ขับรถเข้ามาสู่ทางร่วมเนี่ย จะต้องให้รถคันหน้า ผ่านไปก่อน แล้วให้รถทางซ้ายผ่านไปก่อนนะครับบางท่านอาจจะบอกลุงนี่ผิดชัดเจนเพราะขับเบี่ยงเลนมากรณีถ้าเราจะเบี่ยงเลนนะใครจะขับรถก็ช่างครับให้เปิดสัญญาณไฟขวาและลุงก็จะขับเบี่ยงเลนมาเลนขวาได้แต่แกด้วยความเป็นคนบ้านนอกแล้วก็อายุเยอะแล้วแกก็ขับตรงมาเลยครับเพื่อจะเข้าเลนแต่น้องที่ขับ BMW เนี่ยหนึ่งรถท่านเนี่ยราคาสูงสมรรถภาพดี เด็กอายุ20กว่าเองน้องก็คิดว่านี่เลนกูเว้ยช่องจราจรเนี่ยอยู่ในส่วนของกูเว้ยก็มาด้วยความเร็วเลยนะที่จริงรถลุงเนี่ยมาถึงก่อนถ้าไอ้หนูมึงเบรกสักนิดนึงมีน้ำใจใส่เข้าไปหน่อยนะก็จะไม่เกิดเหตุขึ้นถามว่าคุณลุงเนี่ยขับรถประมาทหน้าหวาดเสียวก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือเปล่าไม่นะครับแต่คุณลุงเนี่ยไม่ได้ใช้สัญญาณไฟเลี้ยวขวาเพื่อจะเบี่ยงเลนจากซ้ายมาขวานะครับอันนี้คุณลุง ผิด ต้องเปรียบเทียบปรับไปนะครับหรือจะว่ากล่าวตักเตือนไปก็ได้นะครับไอ้หนุ่มนี่หัวร้อนก็อาจจะบีบแตรปืดปืดปืดไอ้เหี้ยมึงชนกูทำไมขับ อย่างนี้ยังไงอย่างนี้นะครับอาจจะเกิด อารมณ์โกรธขึ้นมานะครับใครผิดใครถูก ตำรวจต้อง รวบรวม ภาพวงจรปิดนะครับ ไอ้ตรงนั้นโทษแค่เปรียบเทียบปรับครับ แต่หลังจากไล่ล่ากันเนี่ย ไอ้หนุ่มเอ้ย หนูผิดลูกเพราะว่าหนูไม่ควบคุมอารมณ์ เจตนาของหนูจริงๆหนูอาจจะไล่ เรียกลุงให้มาคุยกันว่าขับรถอย่างนี้เนี่ยคุณต้องรับผิดชอบค่าเสียหายให้ผมนะ รถผมเนี่ยกระบะ บิดแม็กบิน โดนเฉี่ยวโดนชนนะครับ แต่ด้วยความที่ลุงเนี่ยเกิดความกลัว เห็นเขาบีบแตรไล่และขับปาดซ้ายปาดขวา ลุงแกก็พยายามหนีครับเพราะตัวเองยังไม่รู้ว่าเราไม่ได้ชนอะไรกับใคร นะครับ แค่ขับปาดเขา จะเบี่ยงเลนมาหน่อยและไอ้นี่มันไปชนมันเองอะแท่ง barrier นะครับ เขาเลยไม่รู้แต่ไอ้หนุ่มนี่ขับรถตอนเนี้ย เป็นเจตนาคุณแล้วขับ ประมาทหน้าหวาดเสียวอันก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคลอื่น นี่ผิดข้อหานี้แล้วนะหนูแล้วพอเห็นเขาไม่จอดหนูพุ่งชนเลยเบียดด้านขวานะครับกรณีนี้ท่านอาจจะมองภาพไม่ออกสมมติท่านขึ้นดอยอินทนนท์ถ้าด้านขวาของรถลุงเนี่ยที่มีแท่ง barrier เนี่ยมันเป็นเหวแล้วท่านขับ ปาดชนเขาเลยปุ้งแก้มหน้าลุงนั้นหล่นเหวไปตุยอันนี้คุณโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่นี่คุณมองว่าเฮ้ยไอ้ลุงนี่ไม่ยอมจอดท่านก็เอาท้ายรถไปชนเขาผมใช้คำว่าตบนะครับทำให้ลุงเนี่ยไปชนเกาะกลางซี่โครงหักไปกี่ซี่ก็ไม่รู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสคำว่าสาหัสคือรักษาพยาบาลเกินกว่า20 วันแค่นิ้วแตกนิ้วหักนิ้วเดียวก็สาหัสแล้วครับนี่ล่อเข้าไปซี่โครงหักนะครับปอดช้ำสมองกระทบกระเทือนอะไรก็ไม่รู้นะครับคือสาหัสอันนี้เจรจาเปรียบเทียบปรับไม่ได้แล้วตำรวจต้องตั้งข้อหาไม่ใช่ประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับอันนี้คุณตั้งใจชนเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินคดีอาญาคุณต้องตั้งข้อหา ทำร้ายร่างกายให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือจะไปเข้าองค์ประกอบข้อหาพยายามฆ่าก็ได้ต้องดูภาพท็อปวิวของการจราจรที่นั่นก่อนว่ามี18ล้อมีรถใหญ่วิ่งตามหลังรถลุงมาหรือเปล่าคุณขับชนเขาเพื่อให้ลุงเนี่ยไปเบียดเกาะกลางและรถหลังจะได้เหยียบซ้ำหรือฝั่งตรงข้ามมีรถ18ล้อรถบรรทุกน้ำมันอยู่หรือเปล่าคุณไปชนเขาเพื่อให้ลุงเนี้ยชนพ้นแท่ง barrier ไปอันนี้คุณจะโดนข้อหาหนักเลยนะครับอยู่ที่การรวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดนะครับตำรวจอย่าเพิ่งไปปากเร็วบอกว่าเป็นอุบัติเหตุยังไงก็ไม่ใช่อุบัติเหตุครับจุดที่2นะครับเป็นความตั้งใจโดยเล็งเห็นผลยังไงก็ไม่ใช่อุบัติเหตุต้องดำเนินคดีอาญาส่วนน้อง BMW จะแก้ตัวว่าผมต้องการไปปาดหน้าให้เขาหยุดแต่มันเกิดการเฉี่ยวชนก็มันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การอย่างไรก็ได้นะครับท่านเข้าใจถ่องแท้หรือยังครับไอ้ข้อหาพยายามฆ่านี่โดยส่วนตัวผมนะถ้าลุงนี่ขับรถลงภูทับเบิกและขวามือเป็นเหวและคุณไปปาดอันเนี้ยเป็นผมตั้งข้อหาพยายามฆ่าแต่ว่าตั้งใจให้เขาตกเหวตุยไปเลยอันนี้คุณไปปาดแล้วเนี่ยให้เขาไปชนเกาะกลางเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วเขาต้องเจ็บไม่เจ็บก็ตุยแต่การตั้งข้อหาหนักประเทศเราใช้ระบบกล่าวไปตั้งข้อหาหนักเขาพยายามฆ่าและกลายเป็นไม่พยายามฆ่าศาลจะยกฟ้องตั้งข้อหาว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสอันเนี้ยผมมองว่าศาลท่านจะพิจารณาลงโทษแรงนะครับไม่ใช่โทษเปรียบเทียบปรับนะครับถึงกับจำคุกเลยนะครับแล้วอาวุธที่ใช้ในการทำร้ายร่างกายให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสคือรถ BMW คุณศาลมีสิทธิ์ริบรถคุณนะครับท่านเข้าใจแล้วใช่ไหมครับนะเนี่ยอธิบายเรื่องข้อกฎหมายให้เด็กที่ขับรถ BM นี่เป็นผู้สมัครสท.เขตธัญบุรี เป็นลูกของอดีตนายกเทศบาลธัญบุรีนะครับแล้วก็ไปอ้างว่าเป็นหลานอาตายผบ.ตร.แล้วก็บอกว่างานบวชผมนี่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาร่วมงานอ๋อเรื่องอย่างนี้ถ้าเรื่องอย่างนี้จริงๆผมเป็นลุงกับป้าผมก็ใจไม่ดีแล้วครับถ้าไปอ้างอ่ะและมันเอารูปให้ดูด้วยอ่ะว่าเนี่ยอาตายผมเนี่ยอาตายไปงานบวชผมด้วยถ่ายรูปกับผมข้างขวาพ่อผมภาพวันแต่งงานก็มีท่านอดีตนายกและท่านนายกรัฐมนตรี ไปร่วมงานด้วยคู่กรณีเขาเป็นแค่คนบ้านนอกเขาก็ใจไม่ดีครับและทุกวันนี้เขาไม่ได้หวังพึ่งตำรวจครับเขาไม่เคยไว้ใจตำรวจครับว่าจะให้ความเป็นธรรมเขาได้เขาเลยต้องไปขอความเป็นธรรมจากคุณกันจอมพลังผมว่าเรื่องนี้ที่จริงไม่ต้องถึงคุณกันจอมพลังครับสื่อมวลชนตีข่าวขนาดนี้พร่าออกมาทางสื่อออนไลน์ขนาดนี้ใครช่วยนะ ตำรวจท่านใดช่วยนะ ซวยแน่แน่ผบ.ตร.ผบ.ต่ายรู้จักกับพ่อเขาไหมผมเชื่อว่ารู้จักจริงอย่าว่าแต่เป็นระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยแค่เป็นผู้กำกับเป็นสารวัตรมันก็รู้จักคนเยอะแยะเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับแล้วถ้าพ่อของไอ้หนุ่มคนนี้แก่กว่าผบ.ตร.เขาก็จะเรียกอาเพื่อเพิ่ม power ให้ตัวเองอะว่าอากูนี่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมันทำให้ร้อยเวรกับตำรวจหวั่นไหวครับยิ่งมีเสียงทางโทรศัพท์มาเฮ้ยฝากดูหน่อยนะหลานผมเองลูกเพื่อนผมเองลูกพวกผมเองถ้าไม่เป็นข่าวนะตำรวจอาจจะเจรจาว่าตะลุงเลยลุงไปขับรถปาดหน้าเขาไอ้ห่าเขาชนแท่งบารีเออร์แล้วยังไม่นั่นอีกหนีมีความผิดนะขับรถเฉี่ยวชนผู้อื่นทำให้ทรัพย์สินเสียหายและหลบหนีกว่าเขาจะสกัดจับกุมลุงได้ลุงนี่ตายเลยแต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นและพอเรื่องนี้ดังเข้ามาท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิติรัตน์ ปานเพชรก็ออกมาประณามเลยนะว่าเฮ้ยคุณไปอ้างได้ไงว่าเป็นหลานผมมันคนบริบทกันครับ